สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru Kwan จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องมารู้จักความหมายของศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก่อน ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นแหล่งกำเนิดของศิลปะ เพราะมนุษย์สร้างผลงานศิลปะจากความประทับใจในความงามของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แบ่งตามลักษณะการเกิดออกเป็นสองลักษณะ คือ หนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สอง สิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ต้นไม้ ดอกไม้ ภาพนี้คือภาพอะไรคะเด็กๆ ผลไม้ต่างๆนั่นเอง และภาพผักต่างๆค่ะ นอกจากพืชแล้วยังมีอะไรนะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เด็กๆลองคิดตามคุณครูนะคะ เฉลยคือสัตว์ต่างๆนั่นเองค่ะ เช่น แมว สุนัข นก และปลาเป็นต้นนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์กันค่ะ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ เช่น ลูกบอล อุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้า เด็กๆเคยเห็นสิ่งเหล่านี้ไหมคะ ต่อไป รถ เรือ และบ้านนั่นเองค่ะ จากสิ่งที่เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เด็กๆสามารถแยกแยะออกแล้วใช่ไหมคะว่า อันไหนคือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ เมื่อเด็กๆแยกออกแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาทำกิจกรรมกับคุณ Kru Kwan ดังนี้ค่ะ เด็กๆลองสังเกตภาพนะคะ ภาพแรกคืออะไร ดอกไม้ ภาพที่สองคืออะไรคะ รถ ภาพที่สามคือ กระเป๋า ภาพที่สี่คือ ต้นไม้ ภาพที่ห้าคือแมว เดี๋ยวคุณ Kru Kwan จะให้เด็กๆแยกแยะนะคะว่า สิ่งใดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ สำหรับภาพแรกนะคะ เป็นภาพดอกไม้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ภาพที่สองภาพรถ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ ภาพที่สามภาพกระเป๋า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ค่ะ ภาพที่สี่ภาพต้นไม้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ภาพที่ห้าคือ แมว เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกทุกข้อไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกทุกข้อเก่งมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณ Kru Kwan ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ